ท่าเยอะๆเท่ๆมันเยอะมากแบงค์ แบบเวลายืนมองหน้ากันอะมันกดใส่แม่งอะ ไป double น้ำแข็ง Maiden มาเอิร์ธ เออคนเข้า concept ว่ะ
แบงค์กดมาล่างดีกว่าเดี๋ยวมันให้พี่ไปกลาง
เออ ไป <laughs>
ไปล่างสาม ยังไงก็ตายพี่
เออ เราอะ
เฮ้ยพี่พีพูดอะไร
เออเรามันแก๊งน้ำแข็งนะเว้ย
ตายแน่ผมบอกเลย
ไอติเบตก็มาไอ้เหี้ยแท้งไม่มีจะตีเขาเข้าไหมนะ
อย่าไปกลัวเดี๋ยวกูแทงให้
พี่พีไง
พี่พีโดนจับคอทีเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ
กูขาย ขายขวานอะไรเงี้ย ไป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 คิวคิวคิว ปล่อยอนิเมะไปคนเดียว
เอาว่าล่ะ113ว่าล่ะเลน
เรา
เหี้ย
113
ใช่เล่นได้
จัดไอ้สัตว์
เราขยี้ได้
เออ ทียางล่างย้ำๆอ่ะ
เซนทอร์เอาลงแหละ
ตายสามเล่นสาม เล่นเป็นทอน
มึงบ้าไปแล้วเอาเซนทอเอานี่มาไอติเมตมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ซีเรียสมันก็ตามใจฉันนะเกม
ผมแช่เลยนะ
แช่เลย แช่สโลว์ไม่ดีเหรอ
ส่วนใหญ่อัพท่านหนึ่งก่อนนะเออ
ใช่
มันได้ damage
แช่เสร็จขังพี่ยิงตาย
ไม่ส่วนใหญ่เขาไม่นับไม่อัพแช่แช่เขาเอาไว้แค่หนึ่งเนี่ย
ผมเป็นชนส่วนน้อย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อยู่ไหนเนาะเวลาจะหมดแล้วอยู่เจอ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 
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยมันปั่นหนี <laughs> มันหนี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงแช่เนี่ย
กลับไปเอาเหรียญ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 ตรงนี้กันเดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้มาแต่อีกคนนึง
เออกำลังไปกำลังไป
เอ้ยเจอว่ะ
เฮ้ยบอนตี้เอาเหรียญไป
สวย ไปไหนไปไหน เออ
กูไม่ได้มึงก็อย่าได้เหรียญนะ
เออทำดีแบงค์ มันเห็นเหรอ
อาจจะเห็น
มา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 
ติว
อ้าโดนกระทืบจังมัน
มันช้าตัวผมอะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร
มังกรมังกรมังกรจะทำผมมังกรจะทำร้ายผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครึ่งหลอดแล้วพี่ครึ่งหลอดแล้ว ไอ้เหี้ยลืมไปกูเอาท่ายืนเขามาดีกว่า
ถอยเร็ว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 
แช่ให้ผมแช่ให้ผมแช่ให้ผมแช่ให้
ถอยเร็ว
จุกอยู่จุกอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เบลตี้มา
วิ่งวิ่งวิ่งน้อง วิ่ง
เหี้ย ไม่คิดว่ามันจะมาเหี้ย ถ้าไม่มีเบลตี้รอดอยู่เมื่อกี้ผมก็จะจุกยิงจุกยิงอะ
เออหนีเออ
ไปดิเหี้ย โอ้ย
เฮ้ยเบลตี้เข้าหลัง
น้อยไปไอ้นี่น้อยไปถอยมา
หาซื้อเลือดมาเหี้ยไม่น่าซื้อเลือดเลย
เอาดิ
ตายตาย อือ อือ
ยามันกว้างมาก
อ๋อ ฟอสมันจะเอา
เออ ไม่เกิดให้รู้ไปเหี้ย
แล้ว เฮ้ยไม่ใช่เบลตี้มันเป็น LC
หนีไปหนีไปน้องฟอสมันจะโดนกูแล้วมันจะโดนกูแล้ว
ปล่อยมันดวลพี่ไปดิพี่ ผมยืนให้อยู่
มาดิ มาดิ
เอ้ยระวัง
มันจะเอามันจะโดนสักคนแล้วมันจะโดนมึงแล้วมันจะโดนแล้ว
เอ้ย มันจะดวลผมอย่างเดียวเลยอ่ะมันเล็งแต่ผมอ่ะ
มันจะตายแล้วพี่
มันดวลไม่ได้แล้วมานาหมด
กู มันก็ตาย
ไอ้เหี้ยแม่ง
มันเอาแล้ว
มันเอะมันจ้องเลยผมอ่ะโอ้ยล่างสี่ล่างสี่
ถอยเร็วถอยเร็วมันจะกล้าเราหมดแล้ว มันแค้นมันแค้น ไอ้นั่นโดนแน่ มันจะโดนไอเอิร์ธแล้วมันจะโดนไอเอิร์ธแล้วขังเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วน้องมัน
เออ มันจะถึกสักแค่ไหนกันเชียว
ให้หนีได้ไอ้นี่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 หรือ
พี่
เห็นไหมเห็นไหม ไอ้ ผิดฝั่ง
ตายตายเอ้ยต่อยทะลุกำแพง
ผิดฝั่งเกือบแล้วกูเดี๋ยวรอมันเดินเข้ามาหา
เฮ้ยระยะได้ระยะได้
ผมรอ7 นาที
ยาวเลยไหมพี่ยาวเลยไหม
ไปกลางดีกว่ามั้งเอาป้อมสามป้อมก่อนเนี่ย
ก็ป้อมล่างยาวก่อนเลยก็ได้
อุ้ย มาเด้
เขาที่เขาอยู่เนี่ย
ต้องถอยวะน้องต้องถอยวะน้องทิ้งกูเถอะทิ้งกูเถอะ
หนีเลยวิ่งวิ่ง
มันจะโดนเอง
หนีไปพี่หนี
แบงแล้ว
ทิ้งผมไป
ไป
แบงแล้ว
ทิ้งผมไป
โอเคไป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 
จะโดนแล้ว
พยายามยิงสโลว์สมองเลยเออ อันติมึงมีไว้ทำไมอะเอิร์ธ
ไม่มี damage
เดี๋ยวป้อมบนไม่เคยสะกิดเลยนี่หว่า
อะไรนะพี่
มาเร็วเอิร์ธ
เอ้ยมันมาว่ะพี่มันมาว่ะ
ไป วิ่งหาคลิปวิ่งหาคลิป
โอ้ยมันไม่ใช่แค่พ่อขมาไป
โอ้ย
ไปเอาที่ดีนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ปากกระทะน้อง
มันผลักได้แค่นิดเดียวพี่ผมกะจะผลักลงเขาไงไอ้เหี้ยเอ้ย
ดี
มีเข้าต้นไม้โดนคอปุ๊บพายุใส่เพื่อน
มันหลบไอ้นี่ได้ ไอ้เหี้ยเดินออกไปเด็กด้านหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยข้างหลังกัน ดักไม่มีโดด เอา
เอิร์ธ มึงหนีไปดิ
เหี้ยมันสับถึงได้ไงวะ
<laughs>
โอ้ยพี่พีโดน
โอ้ยมันดูมันดู มันดู
โอเคมันไม่ชนะ
โดนแท็กค้างอยู่อ่ะ เอ้ยมึงเห็นอะไรนั่นนะ
เห็น
ไปแล้ว เยอะไปแล้วนะเฮ้ยอันนี้มันไส้ส่วนตัว
ปวด
กำลังไปกำลังไป
มันไส้ส่วนตัว
พี่ไม่ทันอ้า
เห็นไหมกูช่วยได้หน่อยนึงว่ะ กูช่วยได้หน่อยนึงว่ะ
พี่ผมโดนเซนทอร์ไล่ตีช่วยไม่ได้
เห็นแล้วกูช่วยได้หน่อยนึงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเซนทอร์มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยอะ
เสา
เสาเสาเสา
สวย
อะไรวะอะไรคือเสาวะ
เสาฮิว
อ๋อ
เมื่อกี้ช่วย
ป้อมกลางแตกหมดแล้วนะ บาแหลกแล้วนะจะดันต่อเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยหลังเข้าอีกตัวหนึ่งพี่
ไอ้มึงดูเวลกูไอ้เหี้ย
ไปกำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ช่วยเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอ
อ้าวจังมาตอนไหน
รักเพื่อน
ได้นะเหลือ3ตัวเอง
นั่นไปเร็วเร็วเร็วขึ้นเลย
มึงไม่เห็น
One punch เฮ้ยมีคนแกล้งกูเหี้ย
เออจะแกล้งพี่เขาทำไมวะ เออ พี่เนทระวังคอเอ้ยพี่พีระวังคอ
ไม่เล่นแล้วอ่ะ มันไม่เล่นแล้วว่ะ ไม่งอนแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่เล่น
เหมือนเล่นอยู่นะเหมือนเล่นอยู่นะ
ไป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 มันจะมามันจะมา ให้มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมไปช่วยเร็ว
เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย แม่งเอ้ยโดนสับหลังรัวๆเลย
แย่แล้ว ช่วยเร็วเอิร์ธเนี่ยมึงต้องเก็บ ulti ไว้ใช่อย่างนี้ไว้น้อง
อันนี้เมื่อกี้เสียงดังครับ
อ๋อมึงต้องเก็บ ulti ไปใช้อย่างเงี้ยไม่ได้ไปใช้กับไอ้เมื่อกี้
แน่นอนพี่
กูโดนแท็กวะ
เอาอะไรก่อนดีวะดูดใหญ่ก่อนเหี้ย
เอ้ยมันจะไอ้นี่กู ไปแล้วไม่ตาย
ของกูแล้วจ้าเก็บตังค์ของคาถาฟ้าอย่างเดียว
โอ้โหยังโดนเฉือนมาโดนกูอีก แย่แล้วแย่แล้ว ระวังเด้อเอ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 อไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วตัวจริง
ไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องถอยมาขวาขวา เฮ้ยของฟรีว่ะมันไม่มีโดด มันก็แรงเกินดอกแรกอะไอ้เหี้ยเป็นว่าเอ็ดเหรอไม่ใช่นี่
โอ้โห แรงจริง
ไม่มี
แล้วทำไมมันแรงวะดอกแรกขี้เหรอ
ไม่รู้ คีน่าจะคีแตก
อุ้ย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 
อุ้ย ละลายละลาย
อุ้ยต้องดูดเลือดจริงนะเนี่ย ไม่งั้นมึงละลายเองอะ
ดูดใหญ่มีแล้วป่ามันเพิ่ง tier 3เองที่ tier 4เองเหรอ
ถ้าเกิดไม่มี ใช่ เอ้ยมันจะดวลกูอย่างเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ยมันคุยอะไรเนี่ย โอ้โหมันชนะว่ะรอบนี้
ไอ้เหี้ยตกเสา ตกเสาเลยเหี้ยแม่งตกใจจัดตักได้มันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอก
มา ไม่ใช่
เดี๋ยวบอลตี้มันไล่มาไง
มันดวลกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมันคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้
ไม่ถึงอ่ะ
ไอ้ ไอ้เอิร์ธช่วยกูด้วย
กูว่าแล้ว อยากไปช่วยช่วยไม่ได้อ่ะ
เอาวะเอาวะ ไม่เป็นไร
ผมแม่ง
กูซ่าเองแหละ
ติดมันโดนฝั่งนี้ลุมอยู่
ซ่าเกินอย่างนี้
อยากทำอะไรกูทำ
มันอยู่มันเล่นตรงประตูเว้ย
เห็นแล้วพี่ผมขึ้นเสาแล้วเห็นไง พี่แม่งอย่างฮาเลยอะ
กูไม่น่าห้าวไปเลยนะ
กูซื้อของป่าแบบ มูลชาร์จ
double hard เลยเนี่ยแม่งดวลไม่ตายเฮีย อยากดวลดวลมา
กู 100% แล้วนะตอนเนี้ยไม่เหลืออะไรแล้ว
เออเอาวะเอิร์ธเอาวะ
เฮ้ยเอาซีเอาซี
<laughs> ทำอะไรอ่ะเอิร์ธ
ไอ้เฮียหนีเว้ย หนีกูก็ยิงป้อมดิ <laughs> หนีกูก็ยิงป้อมดิไม่สู้
เละฝั่งนู้นเละเทะ
ไอ้เฮียไม่สู้เฉย
เราใช้สูตรเดิมดีกว่าสามมา
เดินหนีกูเฉยเฮีย
แต่ถ้าไม่ได้ต้นเกมนี่เผลอๆมันแอบเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยดาบมันเนี่ย
เฮ้ยไอเอิร์ธมีคนคอมเมนต์บอกไมเดนมั่ว บอกกากด้วยไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
อุ้ย อุ้ย
บอกเป็นหนึ่งแม่งกินแล้วขี้แตกด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ที่ไอ้แรกๆโอ้โอ้ทนได้นะหลังๆนี่พอเลย
หลังๆกูเติมไปเหี้ย
<laughs> เอา
<laughs>
To cut a tragic tale short, because
หยอกหยอกหยอก